สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมาเป็นสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึกนะครับทุกคนอ่าและนี่ก็คือสัตว์ประหลาดทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ใต้ท้องทะเลลึก เราสามารถเป็นตัวไหนก็ได้อ่าแต่ว่าพี่เจฟลีจะขอเป็นตัวที่อยู่ด้านบนสุดนี้เลยแล้วกันนะครับอ่านี่ไอ้เจ้าสโลดาวอาตืบนี้โอ้ยเฮ้ยปีศาจอะไรปะเนี่ยฉันคือปีศาจหนอนทะเลยักษ์แฮ่แฮ่แฮ่โอ้ยไอ้เจ้านี่เป็นปีศาจหนอนทะเลยักษ์ใช่ไหมอาตืบนี่ลงน้ำไปเลยครับอ่าแล้วก็ว่ายน้ำไปเลยโอ้โห ตัวโคตรแปลกประหลาดน่ากลัวมากๆเลยเอ้ยเอ้ามีใครอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลเพื่อนๆมีใครอยู่บ้างไหมเอ่ยเอ๊ะทุกคนด้านบนนี่มีด้วยนะครับเราขึ้นไปได้ไงวะเนี่ยอ้าวขึ้นไม่ได้ตอนนี้พี่เจฟลีก็อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับทุกคนอ่านี่เลยนะครับโอ้โหท้องทะเลแบบว่าโคตรลึกเลยนี่โอ้โหขอดูรูปร่างหน้าตามันหน่อยสิมันก็จะมีเขี้ยวที่แบบว่าโคตรแหลมเลยแล้วก็มีตัวเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับหนอนนะครับทุกคนเมื่ออยู่ใต้ท้องทะเลอ่าเอ้ยสวัสดีเพื่อนเอ้ยหวัดดีโอ้นายเป็นปลาอะไรวะเนี่ยนายโคตรน่ากลัวเลยอ้าวหายแล้วเหรอโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีขอรีหน่อยแล้วกันอ่ะตึ๊บอ่าเพื่อที่จะไปเป็นตัวใหม่นะครับอ่ะตึ๊บนี่มาขอไปเป็นตัวใหม่หน่อยซิมีอะไรบ้าง ตัวถัดมาก็คือไอ้เจ้าปีศาจดอกไม้ใช่ไหมเนี่ยโอ้เหมือนแบบปะการังใต้น้ำครับโอ้โหไอ้ตัวนี้อุ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวนั่นเนี่ยโอ้โหวัดได้เพื่อนนี่เลยนะครับปีศาจอะไรมาเนี่ยเอ้ยวัดดีเอ๊ะของเขาเป็นเหมือนงูครับเอ้ยทำไมเขาเป็นตัวนี้กันวะเนี่ยเฮ้ยเท่จังเลยวะเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเท่นะครับไม่เป็นไงเฮ้วัดเดเพื่อนดูเขี้ยวของฉันสิดิโอ้โหเขี้ยวแบบว่าโคตรน่ากลัวเลยฮ่าฮ่าฉันคือปีศาจที่กินได้ทุกอย่างที่ฉันอยากจะกินโอ้แต่ของเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเป็นปีศาจที่น่ากลัวเอ้ยดูด้านหลังเหมือนจระเข้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าพอดูข้างล่างแล้วโอ้โหดูดิมีสี่หางแล้วก็มีปากที่คล้ายกับดอกไม้เลยนะครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวขอไปเป็นตัวอื่นบ้างดีกว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เลยทันทีไหมตัวถัดมาคืออะไรวะเนี่ยตัวยาวเนี่ยฮึบฮึบฮึบเอาไม่ได้นะครับเราจะต้องรีก่อนสักหนึ่งรอบอะตือเพื่อฉันอยากจะเป็นไอ้เจ้าปลาไหลตัวเนี่ยปีศาจปลาไหลใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ยโอเคสัตว์ประหลาด อ่านี่นี่ปีศาจปลาไหล หาชื่อไหนเอ้ยเดี๋ยวนะยังมีผมพี่เจฟลีอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวขอเอาผมออกหน่อยละกันเฮ้วันนี้เพื่อจะคือปีศาจปลาไหลนี่โอ้มุดน้ำแล้วนะครับดำน้ำแล้วโอ้นี่ ตัวนี้นะครับก็จะตาแดงด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีเขี้ยวที่แบบว่าโคตรแหลมคมเลยมีครีบด้านล่างตัวยาวมีหางแหลมว้าวฮ่าจะคือสัตว์ประหลาดปลาไหลโอ้ โคตรเดือดไปเลยโอเคขอรีอีกนะครับขอเป็นตัวอื่นบ้างตึ๊บอ่าโอเคเอ๊ะมันจะมีฝั่งนู้นนะครับมีฝั่ง game pass ด้วย ฝั่งนี้ก็คือ game pass นะครับทุกคนนี่เฮ้ยโอ้โหมีแต่ตัวแบบว่าเทพๆเลยนะครับนี่ เฮ้ยตัวนี้ก็แปลกตัวนี้ก็เอ้ยเหมือนปลาโลมาปลาวาฬนะครับที่ด้านหลังเป็นเกาะเป็นต้นไม้นะครับโอ้โห ตัวนี้เท่มากๆนะครับแต่ว่าต้องซื้อด้วยซื้อเอานะครับทุกคนอ่ะถ้าใครอยากให้พี่เจฟลีซื้อก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับทุกคนถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์เดี๋ยวพี่เจฟลีจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปเล่นแบบว่าตัวฟรีๆก่อนแล้วกันนะครับอ่าน้องๆสามารถมาเล่นตัวฟรีได้นะครับทุกคน โอเคนี่นี่นี่ตัวฟรีเพียบเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือเจ้าเอ้ยโอ้ยจะคืออะไรปะเนี่ยเหมือนแบบว่าปลาไหลเลยนะเนี่ย หวัดดีเพื่อนจะคือปลาไหลสีเขียวที่ตัวเขายาวเอ้ยเหมือนงูด้วยนะครับเฮ้ใช่แล้วฉันคืองูทะเลนะเพื่อนฉันขอวิ่งขึ้นบนเกาะหน่อยสิมีใครอยู่บนเกาะตรงนี้บ้างนะเฮ้เฮ้เฮ้ฉันมาแล้วงูทะเลอะจึ๊บนี่มันไม่เลื้อยด้วยนะครับนี่วิ่งแบบว่า วิ่งท่าตรงเลยนะครับอ่ะฮึบฮึบเข้าไปได้ไหมฮึบฮึบปีนเขางูทะเลปีนเขาอ่ามันงูทะเลงูภูเขาวัดเนี่ยเอ๊ะบนเขานี่มีอะไรบ้างเอ่ยมีใครแอบซ่อนอะไรโอ้ยช่วยด้วยงูทะเลตกตกแมปโอ้ยเรียบร้อย โอ้ยต้องไปเกิดใหม่อีกแล้วเนี่ยโอเคเราจะได้เปลี่ยนตัวกันพอดีนะครับ ตัวถัดมากันเลยโอ้ปีศาจอะไรวะเนี่ย เอส ซี พี หนึ่งหนึ่งสองแปดอ่ะฮึบอ่าโอ้ยโอ้เหมือนว่าเป็นแบบทะเลนะครับโอ้ยวันนี้เพื่อนเราเป็น เอส ซี พี เหมือนกันเลยอ่ะมาสิมาสินี่แฮ่ฉันคือปีศาจ เอส ซี พี ขอวิ่งรอบเกาะหน่อยสิว่าเกาะนี้มีอะไรให้เรากินบ้าง เอ๊ะมีอะไรให้เรากินบ้างโอ้ปีศาจ เอส ซี พี ไอตัวนี้นะครับทุกคนรอบตัวมันมีแต่ปะการังนะครับมีพวกปะการังขึ้นเต็มเลยนะครับมีก้อนหินอยู่บนหัวอ่าแต่ว่าร่างกายของมันเหมือนแบบเป็นน้ำทะเลเลยนะครับทุกคน สีฟ้าเดียวกับน้ำทะเลเลยอ้าวมีทางกั้นด้วยตรงนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเอ่ยตรงนี้อะไรเสาไฟฟ้าเหรอ นี่ไงนี่ไง อ๋อจริงด้วยเป็นเสาไฟฟ้านะครับเสาส่งสัญญาณ อ่าอ๋อนี่ฉันจะทำลายเสาส่งสัญญาณนี่เออตูมตูมนี่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า เออขอกลับไปปิดรีตัวใหม่ละกันขอรีตัวใหม่หน่อยนะครับทุกคนอ่ะมารอบนี้เดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอไปสำรวจใต้ท้องทะเลลึกๆเลยนะครับทุกคนเราแบบว่าจะว่ายตลอดขอเป็นไอตัวนี้แล้วกันนี่อ่า ว้าวเป็นปีศาจงูทะเลใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ตัวนี้โอ้โหฟึบฟึบเป็นไงโอ้น่ากลัวมากๆนะครับตัวนี้โอเคเราจะไปฝั่งนู่นเลยนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เราสามารถดำน้ำได้ด้วยโอเค เราจะเข้าไปแล้วนะเอออาจืบนี่อยู่ใต้ท้องทะเลแล้วแต่ว่าวิ่งฉันยังขอกินปะการังหน่อยได้ไหมกินหญ้าทะเล โอเคครับเดี๋ยวพี่เจฟเลยจะขอไปฝั่งนี้หน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคอ่าไหนขอดูหน่อยซิว่าใต้ท้องทะเลในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างขอมาสำรวจหน่อย วันนี้เพื่อนมีใครอยู่แถวนี้ไหม เอ๊ะ เราเจออะไรบางอย่างแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเจอซากเรือโอ้ทุกคนเรือที่จมโอ้เล็กนิดเดียวเองนะครับเราตัวใหญ่กว่าเยอะเลยดูดิโอ้เราสามารถกินทั้งเรือได้เลยนั่นเนี่ย เราตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมนุษย์จะขนาดไหนเอ๊ะเอ๊ะด้านหน้าของเรามีอะไรเอ่ยเฮ้ยด้านหน้าของเรามีอะไรบางอย่างเออแต่ว่าตรงนี้มีก้อนหิน แต่ว่าเราบินขึ้นไม่ได้ทุกคนเสียดายจังเลยบินขึ้นไม่ได้อะ แต่ว่าด้านหน้าของเราดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออเอ้ยจูลงไปเลยนี่ ว้าวเอ้ยทุกคนตรงนี้ ดูเหมือนว่ามีควันออกมาด้วยนะครับเหมือนก้อนหินภูเขาไฟเลยอยู่ตรงนี้นะครับอ่านี่มีก้อนหินภูเขาไฟด้วยนะครับ ว้าวแต่ท้องทะเลลึก ยิ่งลึกก็ยิ่งเจอของแปลกๆเอ๊ะนี่อะไรวะเนี่ยดูเหมือนเชือกเลยใครมาตกเบ็ดแถวนี้วะเนี่ยนี่แน่นี่แน่กัดได้ไหมงับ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 กัดไม่ได้โอเค ไปด้านหน้าต่อไปด้านหน้าต่อโอ้โหนี่คืออะไรวะเนี่ยดำๆ มองเห็นแต่เงานะครับทุกคนขอไปสำรวจหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วก็มีควันออกก้อนหินเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีอะไรบางอย่างนะครับทุกคนกลมๆอยู่ตรงโน้นเลยเอ๊ะตรงนี้ก็มีฐานทัพ เอ๊ะตรงนี้มีฐานทัพมีฐานผลิตอะไรบางอย่างน่าจะเป็นศูนย์ทดลองวิทยาศาสตร์แน่เลยนะครับทุกคนศูนย์วิจัยสัตว์ใต้ท้องทะเลแน่เลยฮ่าฉันมาทำลายฐานทัพของแกแล้วมีใครไม่รู้นี่แน่อยู่ไหนเอ่ยมนุษย์อยู่ไหนมนุษย์มนุษย์อยู่ไหนเออมนุษย์ไม่มีสงสัยน่าจะตายกันหมดแล้วฮ่าฮ่าแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเราเจอเฮ้ยมันคือลูกแก้ววิเศษใช่ไหมเนี่ยคืออะไรเอ่ยตรงนี้โอ้โหเป็นศูนย์รวมของจักรวาลใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยตรงนี้โคตรเท่เลยนะครับทุกคน ว้าวเป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับเหมือนพวกอะตอมพวกอะไรบางอย่างโอ้เท่มากๆแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้อะ เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับทุกคนโอเคอ่ะเดี๋ยวขอแบบว่าว่ายไปไกลกว่าเดิมหน่อยสิ มีอะไรบ้าง ว่ายไปไกลกว่าเดิมว่ายไปว่ายไปเอ้าทางตันหมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วนะครับตรงนี้อ้าว ตรงนู้นก็ทางตัน โอ้แสดงว่าทะเลลึกได้แค่นี้นะครับตอนนี้ ฝั่งนี้ดูก่อนว่ามีอะไรไหมมีใครซ่อนแอบอะไรแถวนี้ไหม เราเจอฐานทัพของพวกมนุษย์เอ๊ะว่าแต่ ฉันไม่เจอมนุษย์เลยมนุษย์อยู่ไหนวันนี้อ้าวตรงนี้ก็ทางตันอีกแล้วเราจะขอว่ายไปด้านหน้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยดำๆอีกแล้วครับทุกคน เอ๊ะเอ๊ะอะไรเอ่ยหรือว่าที่เดิมของเรา อ๋อน่าจะเป็นที่เดิมของเรานะครับ นี่ไงฐานทัพที่เราโจมตีเมื่อกี้เลยโอ้โหไม่มีใครอยู่นะครับทุกคน แล้วก็มีบันไดขึ้นไปด้านบนด้วย ขึ้นไปได้ไหมอึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอ้าวขึ้นไม่ได้โอเคเราไปกันต่อดีกว่าเราจะ ว่ายไปด้านหน้าแล้วก็เจอหินภูเขาไฟที่กำลังปะทุอยู่ด้านหน้าของเราและตอนนี้เรายังไม่เจอใครสักคนเลยโอ้ไม่มีใครลงมาสำรวจใต้น้ำกับเราเลยนะครับทุกคน อ่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเรากำลังว่ายขึ้นไปด้านบนนะครับอึ๊บอึ๊บว่ายขึ้นไป ว่ายขึ้นไป เรากำลังว่ายขึ้นไปด้านบนอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ทำไมทางมันชันจังวะเนี่ยว่ายก็ขึ้นยากโอ้โหดูหน้าของเราสิงา มีอะไรให้กินเลยตอนนี้อึ๊บอึ๊บอ่า ขึ้นมาด้านบนแล้วครับทุกคนดูเหมือนว่าน่าจะเป็นฐานทัพของเราเนี่ยโอ้ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยนี่เลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าปีศาจมันเหมือนปลากระเบนเลยนะครับแต่ว่าผสมกับงูอ่าสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึกก็น่าจะเป็นประมาณนี้อ๋อถ้าเจอซากเรือแล้วแต่ว่ามนุษย์น่าจะไม่อยู่น่าจะเป็นซากเรือที่จมมานานอ่าแล้วแล้วเราก็กลับมาใต้ท้องทะเลที่เดิมเลยโอ้โหเจอแล้วเนี่ยเจอปะการังตรงนี้โอเค โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย